สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กรุใหม่บางขุนพรหม พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จที่ ถูกเปิดออกจากกรุหรือออกจากเจดีย์บางขุนพรหม อย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2500 โดยมีพลเอกประภาส จารุเสถียรยศในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาส สาเหตุที่มีการเปิดกรุ ก็เพราะว่ามีคนเข้าไปลักขโมยขุดเจดีย์ ทางวัดก็เกิดความวิตกกังวลว่าจะทำให้พระในเจดีย์สูญหาย ก็เลยเปิดเจดีย์อย่างเป็นทางการ เมื่อเปิดเจดีย์ออกมาแล้วก็พบเจอพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์เป็นจำนวนมาก การเก็บก็เก็บหลายตำแหน่งทำเป็นชั้นขึ้นไป บางข้อมูลก็บ่งบอกว่าทำชั้นขึ้นไปถึง9ชั้น พระสมเด็จบางส่วนที่ถูกเก็บไว้ในพื้นที่ต่ำ ก็ถูกน้ำท่วมเสียหาย แต่ส่วนมากก็ยังเป็นพระที่มีความสมบูรณ์ เพราะว่าถูกเก็บไว้ในตำแหน่งที่ห่างน้ำ ตามข่าวที่เราเคยได้ยินมาบอกว่าพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม มีแค่จำนวน 2-3 พันองค์ ก็ถือว่าไม่เป็นความจริง เป็นข้อมูลที่ผิดพลาด โดยเฉพาะพลเอกประภาส จารุเสถียร ได้เช่าบูชาพระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม ขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง ก็น่าจะมีจำนวนเกิน10,000 องค์นะครับ อาจจะเป็น 20,000 กว่าองค์ ดังนั้น พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหม จึงพบเจอที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะที่จังหวัดลำปางเป็นจำนวนมาก พระองค์นี้ดูลักษณะของพิมพ์ทรง ก็บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เป็นพระสมเด็จที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหมเพื่อให้ครบจำนวน 84,000 องค์ และก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ สภาพที่เราเห็นจากรูปภาพ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะมีสูง พื้นผิวมีรอยปริรอยแยก บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมาเป็นลักษณะของผิวหางกระเบน เส้นซุ้มมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน เส้นสายต่างๆยังครบถ้วนสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นพระสมเด็จที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง ที่กุก็จับติดพอสมควร มีความงดงามคลาสสิก เป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่โอเค มีธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมชัดเจน ด้านหลังเป็นหลังกระดาน เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเว้ามีโค้งนะครับ เป็นลักษณะของความเก่า เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราเจอสภาพแบบนี้ไม่ต้องดูหน้านะฮะ เจอแบบนี้ก็ต้องเก็บ ส่วนตาวัดถูกปั๊มด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงิน บางส่วนก็มีน้ำหมึกที่เลอะเทอะ ก็แสดงว่าอาจจะมีความเปียกในขณะปั๊ม หรือในขณะเก็บเจอความชื้น เจอน้ำ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของด้านหลังก็โอเค บางส่วนก็มีรอยปริรอยแยก บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมา เป็นผิวหางกระเบน มีความสูงความต่ำ ด้านข้างก็เป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องมาสังเกต พระเก่า พระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง ขอบจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น อย่างเช่นองค์นี้นะครับ มีรอยปริรอยแยก มีขี้กุลงไปฝังติด มีผิวที่มีความสูงความต่ำ เป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน ส่วนด้านในองค์พระก็งดงามสมบูรณ์ เส้นสายครบถ้วน เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เกศยาวแล้วก็พาดซุ้มออกไป เป็นพระยุคปลายนะครับ สังเกตได้จากฐานสิงห์แล้วก็ฐานล่างสุด เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของผิวพระชัดเจน ไม่ว่าดูตรงไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด โดยเฉพาะขอบด้านบน เราเห็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหม ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของขอบพระด้านบน แล้วก็ขอบพระด้านล่าง เนื้อหามีรอยปริรอยแยก มีปูนงอกขึ้นมา มีความสูงความต่ำ มีขี้กุลงไปเกาะจับติดในพื้นที่ส่วนที่ต่ำ เป็นลักษณะของธรรมชาติ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้า สังเกตดูเนื้อนะฮะ มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ เนื้อพระจริงๆก็เป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย ส่วนสีน้ำตาลที่ลงมาจับก็เกิดจากสภาพแวดล้อมในการเก็บ พื้นผิวบริเวณรอบๆพระพักตร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีปูนงอกขึ้นมาเป็นลักษณะของผิวหางกระเบน มีขี้กุลงไปเกาะจับติดพองามนะครับ พระเกศ ยาวแล้วก็พาดซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีความเป็นธรรมชาติ เส้นสายมีขอดมีกิ่ว มีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของวงแขน ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติ เป็นลักษณะของพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นลักษณะของพระเก่า บริเวณหน้าท้องเราเห็นเนื้อที่มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำชัดเจน คิโกะก็จับติดพอสมควร เป็นลักษณะของผงสีดำๆแบบนี้นะครับ คิโกะของพระสมเด็จบางขุนพรหมมีหลายแบบ ก็ขึ้นอยู่กับพระองค์ที่เราดูนั้นจะถูกเก็บไว้ในตำแหน่งไหน ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นวงแขน เนื้อมีการเซตตัว มีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา ปกติพระยุคปลายจะมีพระบาทซ้ายอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แต่องค์นี้เป็นพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ทำให้มองไม่เห็นพระบาทซ้าย ภาพนี้เป็นฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งขวานะครับ สังเกตดูเส้นสายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฐานสิงห์หรือฐานบัว เราเห็นเส้นสายที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีความสูงความต่ำ มีขอดมีคิว มีเว้ามีโค้ง ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ด้านซ้าย เนื้อหาบริเวณฐานสิงห์ก็เลือนหายไป ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ปลายฐานอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนฐานบัวเส้นสายก็ยังดูครบถ้วนดูเต็ม ภาพนี้เป็นภาพของฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวา ปกติปลายฐานด้านขวาของพระยุคปลายจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้ายนะครับ ประเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายว่าจะเป็นอย่างไร เนื้อมีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ มีที่กุลงเกาะจับติด ภาพนี้เป็นปลายฐานล่างสุดด้านซ้าย ซึ่งจะตัดตรงกว่าด้านขวา ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้เป็นภาพของหัวไหล่ขวา ซอกแขนค่อนข้างจะลึกนะครับ ตรงบริเวณผิวมีปูนงอกขึ้นมาเป็นผิวของกระเบน ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม เส้นสายก็มีการม้วนเข้า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นภาพของหัวไหล่ซ้าย รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวา ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิวนะฮะ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม เราเจอสภาพแบบนี้เห็นแล้วก็ต้องเก็บนะฮะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดู ภาพนี้เป็นภาพเส้นซุ้มบนด้านขวานะฮะ เส้นสายอาจจะดูยาก เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง เส้นสายมีขอดมีกิ่วมีเว้ามีโค้ง มีความสูงความต่ำ บริเวณพื้นผิวก็มีการเซตตัวเนื้อมีความสูงความต่ำชัดเจน ส่วนด้านนอกเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นเดียวกัน ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนด้านซ้ายนะครับ สังเกตดูเนื้อหานะฮะ มีความสูงความต่ำ มีขอดมีกิ่ว มีเว้ามีโค้ง มีนูนมีแบน ส่วนบริเวณพื้นผิวก็เช่นเดียวกัน มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกเส้นซุ้ม ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของผิวพระ เนื้อหาก็จะเป็นแบบนี้ได้ต้องผ่านกาลเวลาที่ยาวนาน และก็ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นสูง ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นซุ้ม เส้นสายมีเว้า มีขอด มีกิ่ว มีโค้ง มีนูน ส่วนพื้นผิวก็มีลักษณะของการงอกของปูน ซึ่งเป็นลักษณะของผิวหางกระเบน ด้านหลังก็เป็นจุดที่เราจะต้องมาสังเกต โดยเฉพาะเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก พระเก่า พระที่มีอายุถึงยุค และก็พระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักควรจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ควรจะเป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน เส้นสายเป็นธรรมชาติ ส่วนพื้นผิวก็เป็นลักษณะของผิวโลกจันทร์นะครับ แล้วก็เราเห็นน้ำหมึกที่ปั๊มตาวัดเป็นน้ำหมึกสีน้ำเงิน ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติ พื้นผิวก็มีความสูงความต่ำ มีความแกร่ง น้ำหมึกสีสันเจือจางลงเนื่องจากความเก่า ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ่ายให้เห็นถึงลักษณะของพื้นผิว เราเห็นเม็ดทองคำอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหมแน่นอน เนื้อบริเวณนี้มีปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึก ผิวบริเวณนี้มีความสูงความต่ำ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงธรรมชาติของหลังพระที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูง ปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึกทำให้สีสันเจือจางลง แล้วก็มีเม็ดทองคำอยู่ตรงนี้นะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพตรงมุมด้านล่าง ซึ่งเราจะมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของพระสมเด็จองค์นี้ที่มีส่วนผสมหลักในการสร้างก็คือปูเปลือกหอย ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า เราเห็นเนื้อหาที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าเราเล่นพระได้ถูกต้อง พระสมเด็จบางขุนพรหมเนื้อหาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูงนะครับ ถ้าองค์ไหนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีน้อย เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมหรือพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดูนะครับ ที่นำเสนอนี้เป็นการแนะนำให้ดูในเรื่องของความเก่า แล้วก็ดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราต้องเข้าใจในธรรมชาติของพระสมเด็จที่เราดู อย่างเช่นองค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพควรจะมีสูงกว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เราดูในเรื่องความเก่า ดูในเรื่องของธรรมชาติที่ปรากฏให้เราเห็น เราไม่ดูในเรื่องของตำหนิพิมพ์ทรงเส้นสายติ่งเสียดนะครับ ประเดี๋ยวจะดูด้านหลังแล้วก็ไปหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังนะครับ พระองค์นี้หลังพระดูง่ายนะครับ เพราะว่าเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ตามขอบก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ มีความสูงความต่ำมีขี้กุลงไปเกาะจับติด ส่วนเนื้อหาด้านหลังก็มีลักษณะของผิวของกระเบน มีความแกร่งเหมือนหิน บางส่วนก็มีรอยปี รอยแยก บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมาทำให้เกิดความสูงความต่ำส่วนตาวัดก็ถูกปั๊มด้วยน้ำหมึกสีน้ำเงิน บางส่วนก็มีปูนงอกขึ้นมาทำให้สีสันเจือจางลง พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จที่ดูง่ายแล้วก็มีที่มาที่ไป นั่นก็คือจะมีตาวัดใหม่อมรสปั๊มถึงด้านหลัง เป็นพระสมเด็จที่น่าสะสม เพราะว่ามีหลักฐานระบุว่าถูกเปิดเจดีย์ออกมาในปีพ.ศ. 2500 ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุถึงยุคและก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ และจะมีฟองอากาศขึ้นมา ถ้าเป็นพระใหม่ อายุไม่ถึงยุค หรือไม่ได้ทำด้วยปูนปากหอย เช่นทำด้วยเรซิน ทำด้วยปูนพลาสเตอร์ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะกระจายหายไป ไม่เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระนะครับ ตอนนี้กำลังจะหยดน้ำยาลงไปนะครับ หยดน้ำยาลงไปแล้วน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ที่ไหลไปก็เพราะว่าเป็นพระบางขุนพรหม ขี้กุเป็นลักษณะของขี้ฝุ่นลงไปเกาะจับติด อากาศก็ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็สรุปได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลักในการสร้างก็คือปูนปากหอย เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูกันต่อนะครับ มาดูว่าพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ผ่านการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ ด้วยการเช็คอายุแคลไซต์ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนนะครับ ตอนนี้เราดูพระสมเด็จบางขุนพรหม ฉะนั้นสิ่งที่เราจะดู ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขององค์พระนะครับ ดูความเก่าที่ลงไปเกาะจับติด ดูธรรมชาติของพระสมเด็จบางขุนพรหมว่าเป็นอย่างไร พระสมเด็จบางขุนพรหมที่มีสีน้ำตาลเหลืองแบบนี้ลงไปเกาะจับติด ก็เกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมในการเก็บ เนื่องจากในเจดีย์เคยถูกน้ำท่วม น้ำทางเหนือก็พัดขี้โคลนลงมา เมื่อน้ำแห้ง ก็เกิดฝุ่นละอองขึ้นมาในเจดีย์ ทำให้สีขององค์พระ เป็นสีน้ำตาลนะครับ พระองค์นี้เมื่อออกจากเจดีย์บางขุนพรหมในปีพ.ศ. 2500 แล้ว ก็ยังถูกนำไปเก็บไว้ในกรุ ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดอยุธยา เป็นวัดที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำน้อย ดังนั้นสภาพแวดล้อมในการเก็บก็คล้ายๆกับบางพรหม เพราะว่ามีน้ำท่วมแทบทุกปีนะครับ ดังนั้นองค์พระจึงมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูง ส่วนพระสมเด็จบางขุนพรหมที่ออกจากเจดีย์ แล้วไปอยู่ในมือคน อย่างเช่นพระสมเด็จที่เจ้าคุณพาสนำขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็จะน้อยกว่านี้นะครับ พระองค์นี้มีทองคำให้เราเห็นหลายจุดนะฮะตรงนี้ก็ใช่นะครับ ก็ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์แน่นอน พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ตามคติความเชื่อโบราณ และก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคลบวงสรวงเจดีย์ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ พระพุทธคุณโดดเด่นเพราะว่าถูกปลูกเสก2 ครั้ง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ